ทุกคนวันนี้เราจะพารถก่อสร้างมาวิ่งเล่นบนทรายนี่โอ้เลี้ยวเลยนี่ รถเจาะฟูนรอบรอบเลยนี่ วุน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  ขึ้นมาได้ไหม ว้าวนี่เห็นไหมเป็นถนนเลยลงมา วุน บุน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  อุ้ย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  ลงแล้วลงแล้วลงไปแล้ว นี่หนึ่งรอบผ่านไปแล้วอ่ะ จอดรอสักหน่อย มาดูรถแมคโครจิ๋วของเราบ้าง ขับเลนลี่เล่นบนทรายนะคะน้องทุกคนนี่อูน อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม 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 ดูรถกระบะของเรากันบ้างนี่ รถบรรทุกบุนบุนบุน นี่โอ้โหโอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนิน อืม โค้งโค้ง อืม นี่ โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย